เมื่อไหร่ channel พี่ถึงจะถึงร้อย sub ว่าอีกสักสองสามปี
Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมนะครับในรายการของ Hard Gamer Channel นะครับผมกับเกมที่รับชมคือ Minecraft นะครับผมทุยไม่ได้ Minecraft เอ้ยอันนี้ก็มาเอ่อตอบคำถามจากที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับตั้งแต่ เก้ามกรานะ ใช่ไหมเออค่อยมาตอบวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืม โอเคนะครับผมเรามาเริ่มจากคำถามแรกเลยจาก นี่เลย กับนะครับเมื่อไหร่มันจะสองร้อยอ่ะสองร้อยนะไม่มีนะเออน่าจะสักไปดูดิ กัดแล้วไปดูดิ เออน่าจะปะเออสักสักห้าเดือนละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เอออีกสักห้าเดือน มีเท่าไหร่นะ เออ อายุมากกว่ากันเอาง่ายๆเออ ฮะ มิสเตอร์เกมล็อกโอ้โหเกมเอ้ย อ้าวมีอะไรบอกรักมึงโอ้โหรักแบบแฟนโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ทำไมเกมเป็นคนอย่างนี้วะ เออลุงเป็นเกย์ใช่ไหมเปล่าไม่ไม่ไม่ใช่อะไม่ใช่อะผู้ชายอะผู้ชายลุงชอบผู้ชายใส่แว่นใช่ไหมไม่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 ชอบผู้ชายชอบผู้หญิงอะอ๋อลุงเป็นชายหรือ เออช่างแม่งลุงมีแฟนเป็นผู้ชายใช่ไหมไม่มีอะไม่มีแฟนอะต้องต้องแฟนผู้หญิงอะไม่มีแฟนผู้ชายอะ เออเกิดวันที่สามตุลานะครับผมลุงเป็นเกย์ไบกี้ไบเล่ไบเล่แบบตุ้ย โอเคลุงเป็นเกย์ไม่ได้เป็นโว้ยรู้จักผมรู้จักผมเดือนอะไร เดือนรู้จัก เดือนปีที่แล้วอะ <laughs> ลืม เอ่อตาต้าเกมเกมเมอร์ไว้ YouTube ที่โปรโมทนะครับผมนะครับเออรอว่างๆนะครับผมมาสเตอร์ลีเกมเมอร์ มีทั่วไหมอ๋อทั่วหมดครับหมดแล้วหมดมิสเตอร์เกมร็อกชแนลทำไมอยาก cast เกมก็อยากให้เออคือตอนแรกนะจะเล่าประวัติเลยนะครับผมคือตอนแรกผมดูแต่เขา cast นะครับผมแล้วผมก็เริ่มคิดที่อยากจะ cast เกมขึ้นมาผมก็เลย cast เกมเกมหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเกม Minecraft เป็นเกมแรกที่ผม cast เลย ที่ที่เออจะที่ว่า นั่นแหละวาทีหรืออาร์มนะครับมาครับยี่เออสัก ยี่สิบนิ้วอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่เกย์ฮะยืนยันตั้งใจพี่เป็นเกย์ไม่ได้เป็นฮะเออ เล่นมาค้ามากี่ปีถ้าจะหกปีห้าปีแล้วมั้งสามสี่ปีนั่นแม่งช่างใจไม่ใหญ่ใหญ่อะ ชอบผู้ชายผู้หญิงเออชอบผู้หญิงครับเออจากออม เอส เค อาร์ เป็นเกย์หรือตุ๊ดหรือกระเทยเอกเออเป็นผู้ชายฮะเออนะฮะ จากอากาไทยอากาอากาไทยแลนด์แฟนชื่อเบลบอก เดี๋ยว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 พี่บิดเดี๋ยวเคลียร์กันหลังหลังหลังแชทเดี๋ยวเคลียร์หลังแชท พี่จะบินตอนอายุกี่ปีเออน่าจะสัก น่าจะหกสิบแล้วบินแล้วล่ะ นะคงว่าเกมสีอะไรแรกเป็นแรกครับพี่เอกขอบคุณครับ มีเนมชาแนลใช่ไหมไม่รู้อ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมทำไมพี่ต้องมา ทำไมพี่ต้องมีมาสคอตเป็นหัวสีแดงแล้วทำไมพี่ถึงโดนเรียกว่าเป็นลุงล่ะครับ ตกลงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ อ่ามาสคอตสีแดงที่เป็นหัวสีแดงของเขาคือมันเป็นสีเหมือนเอกลักษณ์ของผมเลยครับผมอ่ะผมร้อนแรงความเถื่อนนะครับผมโอเคแต่ผม cast ไม่ค่อยเถื่อนเลยนะครับผมโอเคเอาเอาเป็นมันเป็นเอ่อ ตอนแรกมันมีใครว่าใครไม่รู้เรียกผมว่าลุงนะครับผมนะ นะฮะ เอ่อคอยอฮะคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรหรือคิดว่าที่เรายังรักกันทุย โอเคทำไมถึงต้องชื่อ channel ว่า Hard Gamer Channel ไม่รู้ครับ อ่าฮะ ทางแบงค์เหรอเขาเนี่ย ที จี พี พี Game Gamer Lock Game ที วี ผมอยากดังทำไม ทำทำไมหรือทำไงใช่ไหมเออทำไงก็ คือหนึ่งเลย cast เสียงดังๆไปซะสอง แค่ดีๆสามอะไรก็นั่นแหละพูดไปนะผมมันจะเงียบแล้ว เออขึ้นมาว่า cast เกม ทำ skin สีดิมทำไม่เป็นฮะมีคนทำให้พี่มีแฟนได้กี่ปี แฟนไม่มีนั้นเดี๋ยวน่าจะมีได้สัก เออ มีมีแฟนได้กี่ปี เจ็ดแล้วมั้ง จาก Best Cast Game มีเกมเมอร์นะเจมนายชื่อเอกหรือเอดชื่อเอกครับไม่ใช่ชื่อเอดนะผมไม่ได้เป็นเอดนะมิสเตอร์เกมล็อกชแนลเมื่อไหร่ถึงอายุหกปีอะ พรุ่งนี้มั้งหกปีอายุโอ้โหจากแมสออนไลน์ทีวีคุณเอกเป็นใช่ไหมครับอ๋อเป็นผู้ชายครับอ๋อไม่ต้องเอาเป็นผู้ชาย เอ้ย ยังไม่ข้ามไปคอนั่นน่ะผู้สนับสนุนชื่ออะไรชื่อมิสเตอร์เกมล็อกชแนลกับ แจ็คออลเทนนะครับผม พี่ออกมาจากเออช่างแม่งดูแม่งถาม เมื่อไหร่ channel พี่ถึงจะถึงล้าน sub ว่าอีกสักสองสามปีนะครับผมเออ เอกเปิดแนวมาได้กี่ปีแล้วน่าจะสักปีหนึ่งละมั้ง เออเมื่อไหร่พี่จะ เอ้ย ถามอะไรมึงเนี่ย เอ้ยทำไมต้องเอา skin ตัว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 เองมาตั้งเอง เป็นหัวแดงทำไมเอาสีชมพูเหมือนกับมึงไม่ใช่กระเทยครับ นะเอกเมื่อไหร่จะ อ๋อ เออ โอ้โห น่าจะสักประมาณสักอีกยี่สิบกว่าปีนะ ทำไมต้อง <coughs> ขออภัยด้วยทำไมต้องเอาสีตาเป็นสีแดงครับผมเทพครับผมหล่อด้วย <laughs> intro ล่าสุดใครให้มิสเตอร์เกมล็อก intro ล่าสุดเหรอ ไม่คอร์สก็เกมนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรไม่เหอะอยู่บนโลกใบนี้แหละทำไมชื่อ Facebook พี่ชื่อเอกโทตี เออไม่รู้สึกไม่ใช่นะพี่รู้สึกว่า Facebook จะชื่อเอกโทตีจัตวานะ แล้วมึงอะไรเนี่ยเอกโทตีควยยาวแล้วทำไมทำไมอ่ะไม่ได้ชื่อนั้นมึงเอาชื่อเฟซเสียเลย ไปทำ intro ให้พี่มิสเตอร์เกมล็อกซีโร่เอ้ยไม่ใช่ไอคอร์สไม่ใช่ไอคอนนะคุณคอร์สนะผมพูดผิด คนแรกเพื่อนคนแรกที่เจอเนี่ยในคนแรกเป็นใครเหรอน่าจะเป็นนู่นเลยแบบไมครับว่าพวกเกมสองห้าสี่สามมาเฟียนะพี่พีอย่างเงี้ยเออพวกพี่บิ๊ทอะไรอย่างเงี้ยพี่ช้ำอะไรอย่างเงี้ยเออเอ็มเมื่อไหร่จะน้อง ฮะ ซับ <coughs> เพื่อนเล่นมึงหลายเกม เออ น่าจะสัก เออ อีกไม่นานนี่แหละ ไม่นานนี้แหละ อะไรล่ะ นี่ไม่ถึงห้าร้อยเลย โถเอ้ยทำไมต้องชื่อเอกทำไมไม่ชื่อโทตีอากาศ คนเหลี่ยมโทอ้อหมูโอ้ยขอโทษครับ เออคำถามแต่ละอันนี้แม่งอินดี้ชิบหายเลย เออ เออ มันชื่อเฟซมันน่าเปลี่ยนดีนะโทตี เอกโทตีท่าอากาศยาน เออ น่าเปลี่ยนดีนะครับผม โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe like and share กันด้วยนะครับผม โอเค ผมตอบคำถามหมดแล้วนะ โอเค ไม่ข้ามใครนะ โอเค แต่ผมข้องใจไก่ข้อนี้มากเลยแฟนชื่อนะ รู้สึกไม่มีนะมันเป็นแค่ในเกรดนะครับผม โอเค จากไอทอนไวทีแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.